ใส่เปรี้ยวหลายบ่อยากกินเด้เปรี้ยว เออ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  กัดกูอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น กัดพาตายอยู่ อีปูมันขนาดนี้อีปู
บอกลูกสาวไปก้นอีกอยู่นี่มัน นี่วันนี้คนไหนมาฝาก
หนูเอาไว้ตำส้มตำอย่างเดียว สิพอกินก็ ย้านมันเบิด ปูมันมันเบิ่งแหน่ ตำใส่หมากถั่วซ้ำ เอ้ากุ
กรอกหน่อยหนึ่ง
นี่คนเฮ็ดนี่ หน้าคือตูดหมานี่
เกี่ยวกับหน้าตาหรอกเป็นการกระทำหมด หน้าตาดีเป็นโจรก็มีบอกให้ฮู้
การกระทำก็แย่เหมือนกันแหละ
นี่แหละ ผมมั่วมันไปผมมั่ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัดปลาแดก พี่บอกมาว่า
อืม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 
เนื้อใหม่เด้อต่อยเลยมันแห้งๆนี่มันอ่อนแห้งนี่
อ๋อ หันหน้ามาหน่อย หันหน้ามาหน่อย
กดไฟคนมันใหม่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 อะนะ มันดำไหมมันใหม่มันใหม่ผมไหม
ผู้ใดบ่ย่างคือหัวหน้าแล้วก็แล้วกันอย่าเว้า จี้เอา
หืม ขาดอะไร ขาดเธอขาดใจบ่
แซ่บ
นี่ตำนี่เหรอแซ่บเหรอถ้ามาตำ